ร้อนมันบอกว่ามันร้อนไง ฮะ กินน้อย เออ กินเยอะๆลูก หืม อีกไหม กินนิดเดียว อืม อะไร อะไรลูกฮะ อะไร เอาอีกไหม อ่ะแม่ให้พักก่อน ให้พักก่อน นะคะ นะคะสุดหล่อเออ เออ จะอึกจะอึก จะอึกเลย อุ้ยนี่ เอ เอ๊ะ เสียงดังเลย นะ เสียงดังเลยเนี่ย โอเค โอเคยัง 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 กินอีกหน่อยนะลูกนะ นะ เออ โอเคนะ แม่ป้อน หืม อืม อืม โอเค ยิ้มยิ้มให้พ่อหน่อย ยิ้มให้พ่อหน่อย พ่อมองอยู่เลย ยิ้มหน่อย ให้ยิ้มหน่อยอันนั้นยิ้มหล่อ ยิ้มหล่อหล่อลูก โอเค เก่ง เก่ง เออ ถามพ่อเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เออ เห็นไหม เออ กำลังใจมาฝาก เห็นไหม อ่า คุยกับพ่อเลย กินข้าวยัง กินข้าวยัง เออ เห็นไหม เห็นไหม เอ้ย มัมมัมนะ แล้วไบร์ทจะมัมนมแล้วนะ โอเคนะ บ๊ายบายพ่อก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก อ่ะ บ๊ายบาย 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 โอเคค่ะ